สวัสดีชาวเน็ตวันนี้จะพามาเล่นเกม HipHopPanda ของค่าย PG นะ ทุนเริ่มต้น 100 บาทเหมือนเดิม แล้วก็ ปั่นตาละ4บาท50 เพราะว่ามันแม่งไม่มีนั่นอ่ะ 5 บาทมา เริ่มต้น 30 รอบมาดูกัน ไงก็ฝากกดติดตามเฮียด้วย มีอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้ มา free spin มา มาอีกอันนึงเอา มาเต้นหน่อยลูก มีฮิปฮอป มีแพนด้ามา โอ้โห พอเข้า free spin แม่งเริ่มคูณ5เมื่อกี้มันเลยแบบพวกคูณ2มาอีกไหมเอา มา ไม่มีก็ระเบิดพึ่งหรอก มา โอ้ถ้าหมีเต้นแม่งโคตรตีนเลยเฮียชอบ เฮียอาจจะชอบหมีด้วยมาไหม เอา โอ้แม่ง เข้ามานี่พอดีฮะรวมเท่าไหร่แม่ง100เองตอนนี้เอา โอ้คูณ6 บาทไปครับ แต่เกมนี้เฮียว่าน่ารักนะเฮียชอบมันเร็วอ่ะ3แถวอะฮะ ปั่นไม่ต้องนี้มากมี3ตัวเอาระเบิดไปก่อน มา มา free spin 3รอบ มีตัววายมา เป็นไงอ่ะเอาสุดว่ะ ไป เจอหมีตบตูดอะไอ้สัส โอ้ยเฮีย โอ้ยให้กูเพิ่มทำไมเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวแตกมา มาหนักๆหน่อยโอ้จบแล้วว่ะ285โอ้โห ไปปั่นต่อไปฮะ อย่าไปยอมแพ้มัน ปั่นต่อไป ไป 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 พอวายติดอย่างเงี้ยมา2ตัวแบบนี้วาย มันถึงนั่นโอ้ ดูเฮียชอบตรงความเร็วอ่ะ นะฮะบางเกมนี่ช้าแล้วเฮียง่วง แต่อันนี้มันก็มีข้อเสียนะเงินมันไปไวฮะ เฮียบอกไว้ก่อน ใครเล่นก็เล่นอย่างมีสตินะอย่าไปจริงจังกับมันมาก อันนี้เฮียเข้ามาทำแนวทางทุกเกมให้ดูนั่นแหละพยายามอยู่พยายามเก็บให้ครบทุกเกม เอา สัตว์ไป รอคุณเยอะเอา free spin มาเอาอย่าเพิ่งมีวาย เจอวายเข้าไปฮะ มีวายอีก ไหน ฮิปฮอปขึ้นเลย3รอบเป็นไงบ้างวะโอ้โหรอบแรกก็โอ้โหไอ้สัส ไปยาวเลยเหี้ยไม่ได้อะไรเลย โอ้โห โอ้มันก็โอเคอยู่นะเกมไวอ่ะฮะ ไป ไปพี่หมี พี่หมี พี่หมีช่วยหน่อยพี่หมี นี่ตา หมีมันแต่งตัวเหมือน อะไรเสื้อลายมังกรเหมือนแม่งสับเป็นยากุซ่าฮะหมียากุซ่า เอา มีอีกไหม เอาระเบิดไปก่อน โอ้ ไปเพิ่มเงินอยู่วะนะฮะพี่หมีอุตส่าห์แจกมาตาแรกสตาร์ทดีอยู่นะเฮียว่า ไป ให้มีเงินทุนเพิ่มเพื่อเล่น กดแตกนะฮะไป ไปไปไป ต่อไปเรื่อยๆ ต้องเข้าหมุนฟรีป่ะ free spin แม่งให้มันแบบคูณ5ไหลยาวๆหน่อยก็ แป๊บเดียวนะเฮียว่าฮะ เป็นไงมั่งเนี่ยโอ้โห เริ่มเงียบยาวว่ะเพิ่มเงินโอ้โหตองเจ็ดนี่แจกโอเคอยู่นะ เฮียว่าไอ้สัตว์ตองเจ็ดแตกโอเค <coughs> โอ้ยเฮียเอ้ยไออีก นะฮะ หาค่าโซดาดี นะฮะขอไม่เยอะหรอก พอได้กินใช้วันๆเนี่ยฮะ ไป โอ้โห เงียบเลยว่ะ เงียบเลยไหมถัดยังเหรอ ยังเหรอมา free spin free spin 6รอบเนี่ยฮะ มาลุ้นกันลุ้นกันนะฮะ โอ้โหเกมนี้เข้า free spin ดีว่ะเฮียชอบ แต่ต้องแจกฟรีด้วยนะ ไอ้สัตว์เข้ามาโชว์หน่อยเอา เอา นี่ มึงว่ามันไม่ได้หรอกหนีเจอหมีเอา free spin อีก3รอบเป็นไง ครับ เป็นไง เออโอเคอีกมา 3 รอบเป็นเท่าไหร่8 รอบโอเค โอ้ยเหี้ยทำไม รอบที่7มาไม่ได้อะไรเลยวะ โอ้โห มา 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 อยู่เนียนเนียนนะฮะ เออเอา มา มา เฮ้ย เกมเขาเล้าใจดีเด็กฮิปฮอปนะหมี พี่หมีแจกหน่อยพี่หมี อือหือ เอา โอ้โห แม่งค้างเปล่าวะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำอะไรมาดีฮะ เป็นไง ต้องลองพยายามเข้า โอ้ แม่งเอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย รีโหลดอีกแล้วโอ้ย กำลังเข้าดีๆแม่งก็ เกิดข้อผิดพลาดเลยห่า โอ้ เซ็งเลยว่ะเฮียแม่งเซ็งเลยห่า เฮ้ยมาดิวะ กูจะปั่นอ๋อแล้วแม่งดูดิ เหมือนแม่งมันเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ให้เฮีย ดูนะ เมื่อกี้มันหายไป3ช่องนะเดี๋ยวเข้าใหม่แม่ง จะเหลือกี่ช่อง เหมือนเรนดอมโอ้เนี่ยเห็นไหมเหลือหายไป6โอ้อะไรของมันวะ โอ้เอาไงกันมึงก็ปั่นรอบนี้ให้กูเสร็จก่อนเออเอา ไอ้ห่า โอ้ มา6 3 8 1โอ้ เซ็งเลยเฮีย แม่งแค่นี้แหละพอแล้ว เว็บแม่งค้างไปเจอกันคลิปหน้าชาวเน็ตสวัสดี